ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้รับเมลแต่เช้าเลยนะ ซึ่งเป็นสมุดระบายสีนี่แหละ แต่จะเป็นสมุดระบายสีอะไร เดี๋ยวมาเปิดพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งหลักที่มาฟ้าใช้เลือกซื้อสมุดระบายสีแต่ละเล่มเนี่ย หลักๆเลยคืออยู่ที่ความชอบค่ะ ถ้ารูปภาพเราชอบนะ แล้วก็เราดูรายละเอียดแล้วกระดาษดี ราคาโอเค แมวฟ้าก็สอยเลยทีนี้เล่มจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ซึ่งเล่มนี้ แมวฟ้าสั่งจากร้านใน TikTok ซึ่งฟรีค่าส่งด้วยนะ ในราคาเล่มละ199 บาทเป็นขนาด A5 เนี่ยแหละ คือเล่มนี้เป็นอะไรที่แบบว่ากะว่าจะเอามาฝึกระบายสี magic marker แล้วก็ระบายแบบสบายๆนะ มาแล้วนะ นี่ค่ะ เป็นสมุดระบายสี coloring book with inspirational quote <laughs> มันชื่อหนังสือว่าอ่ะมันมีพลาสติกเคลือบอยู่นะ แล้วก็มีป้าย tag ตรงนี้นะ น่าจะอ่านว่า Monster Cake หรือเปล่านะ แน่นอนเป็นสมุดระบายสีที่เกี่ยวกับขนมค่ะ แล้วก็เป็นรูปภาพไม่ซับซ้อนมากนะ ขนาดเล่มประมาณ A5 นะคะ จากข้อมูลนะ คือประมาณว่าหน้าละแผ่นนะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นยังไง แต่เบื้องต้นคือห่อพลาสติกมาหรูหราหมาเห่า นะคะ ก็มาแกะให้เพื่อนดู คือบางทีอะสมุดระบายสีที่ชอบของเราอาจจะไม่ต้องแพงก็ได้นะ เออมันอยู่ที่เราชอบนะ เล่มนี้น้องก็หยิบใส่ตะกร้าไว้นานแล้วนะ แต่ว่าก็เพิ่งจะได้โอกาส โอเคนะ ก็มา ดู เรียบร้อยดีค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้สมุดระบายสีเล่มใหม่นะ มาดูด้วยกัน นี่ค่ะ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะ มีข้อความ my life is just beginning นะ กระดาษนะคะรู้สึกว่าธรรมดานะไม่ถึงกับดีมาก กระดาษแบบ feel ประมาณกระดาษออฟฟิศแต่น่าจะหนากว่าเล็กน้อย แต่คือมันหน้าละแผ่น มันก็โอเคนะ ข้างในประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะระบายสีภาพที่เราชอบไป แล้วก็อ่านข้อความไปนะ ซึ่งหน้าละแผ่นแบบนี้เราลงสีน้ำหรือสีเมจิกเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องซึมไปอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสเลยนะที่กระดาษมันธรรมดา แต่ว่าเล่มมาค่อนข้างหนานะแล้วแมวฟ้าชอบที่มันเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็จะมีภาพแนวๆนี้นะ ก็ขออนุญาตเปิดไวๆเปิดไวๆให้ดูคร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้ หลักๆ คือภาพแผ่นถือว่าโอเคมากนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่ใหญ่ลงสีไม้สีเมจิกสบายมาก แค่นี้ก็คือแบบว่าตอบโจทย์แมวฟ้าแล้วนะ แต่ละคนก็ความชอบไม่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังเขาก็มีภาพตัวอย่าง เราก็พอเห็นภาพตัวอย่างตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็เป็นของบริษัทนี้นะคะ Crystal World ก็น่ารักน่ารักทีเดียวนะในความรู้สึกของแมวฟ้าที่แมวฟ้าคิดว่ามันน่ารักกว่าในรูปเพราะว่ามันดูเขาเรียกอะไรเล็กๆกระทัดรัดนะ แล้วก็ภาพหน้าแบบใหญ่ๆจุใจ ระบายเสียก็คือไม่มีเสียดายโอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับระบายสี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Happy Coloring ค่ะ